สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ไก่เก้าฟ้าวันนี้ก็จะนำนะครับภาพบรรยากาศนะครับการแข่งขันหมากรุกไทยนะครับ ที่กฟผ.นะครับ ห้องเฟื่องฟ้านะครับ อาคารนันทนาการนะครับ ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ บางกรวยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูบรรยากาศการแข่งขันนะครับ ก็มีภาพต่างๆ นี่อาจารย์ของผมเองนะครับ อาจารย์ตุ๊กปากน้ำนะครับ นี่น้องกัมปนาทครับ น้องชายสุดหล่อนะครับ อดีตแชมป์เยาวชนครับ นี่ท่านปืนครับ อาจารย์ปืนนะครับ ก็อินซีเคคาเรดิโอนะครับ ตรงฟานะครับ พี่ชัยยันนะครับ นี่ก็น้องๆไซบีเรียนนะครับ มหาลัยธรรมศาสตร์นะครับ นักหมากรุก ดาวรุ่งทั้งนั้นเลยครับ นิสัยดีนะครับ น่ารักทุกคนเลยนะครับ นี่ภาพบรรยากาศในห้องนะครับ ในห้องการแข่งขันนะครับ ก็จะเริ่มการแข่งขันกันแล้วนะครับ นี่อาจารย์นครตีสะอาดนะครับอดีตแชมป์ขุนทองคำครับตรงฟานกับอาจารย์บอยซีฟู้ดนะครับ แล้วก็มานี่ตัวแทนของการไฟฟ้านะครับหนึ่งคนครับ อาจารย์สิงห์ไร้แปดริ้วนะครับ ท่านนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ อาจารย์เบิ้ลบางใหญ่นะครับ ก็เจอกับไก่เก้าฟ้าครับนี่ครับซีเคเขาเรดิโอนะครับ ของช่องเคเขาเรดิโอนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับทีมไซบีเรียนนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ปะทะนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ไก่เก้าฟ้าก็จะนำเกมหมากรุกดีๆนะครับภาพบรรยากาศการแข่งขัน ถ้าได้ไปแข่งขันนะครับ นี่ประธานซีนะครับ มอบเสื้อนะครับ นี่อาจารย์ลังสรรค์ครับ นี่อาจารย์ตีร้านทองนะครับ นี่อาจารย์ของผมเองก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้าสวัสดีครับ